PaLek Thanadsoi ป๋าเล็กถนัดซอย
สวัสดีครับ ผมป๋าเล็กครับ มาหาน้องชายที่ห้างมาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิถนนบางนาตราดครับ พอดีมาเจอทรงผม ชี้แข็ง หนา มันเป็นปัญหาอยู่ระหว่างช่างกับลูกค้าอยู่ มาดูผลลัพธ์กันว่า ป๋าเล็กจะแก้ปัญหา ผมทรงนี้ออกมาจะเป็นยังไง ตามมาดูนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอเศรษฐกิจมันเริ่มแย่มันก็เลย
อ๋อเหอะ
เรา
แต่งร้านสวยอ่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์เล็กอาจารย์เล็ก จะทำคลิปไหมผมถ่าย
เอาเลย
นี่เจอสภาพผมแข็งชี้
เขาต้องการจะตัดอะไรอะไรทั้งนี้ทั้งนั้น
ทรงอะไรก็ได้ที่เข้ากับสภาพเส้นผมแบบนี้เพราะว่าลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับผมคือตัดแล้วเคยตัดแล้วผมมันชี้หาทรงลำบาก หาทรงลำบากก็เลยตอนนี้ผมก็ กำลังจะตัดเป็นรองทรงสูง รองหวี เราจะไล่ขึ้นไปแล้วก็ข้างบนก็จะเหลือไว้ไม่ให้มันชี้ แล้วค่อยเก็บ
นั่นแหละมาถูกทางแล้ว
เพราะอันนี้
กันเลยอันนี้น้องหนุ่มตอร์ปิโดนะ
หนุ่ม dreadlock
เดฟล็อกเหรอไม่ใช่ตอร์ปิโดแล้วเหรอ
dreadlock ไว้ตอร์ปิโด
ไอ้หนุ่มตอร์ปิโดมันตายไปแล้ว
ตอร์ปิโดมันนักร้องอันนั้นน่ะ
อันนั้นล็อกเหรอ
มันไม่ใช่ทำผม
เอาละ
ไม่ใช่ตัดผม
ตกลงหนุ่มเดดล็อกนะ
เป็นช่างตัดผมนะครับไม่ใช่นักร้องวันนี้เป็นช่างตัดผม
โอเค <laughs> เอาโชว์เลย ตกลงเป็นหนุ่มเดดล็อก
หนุ่ม
เฮดล็อก
dreadlock
โอเคหนุ่มเฮดล็อก
วันนี้อาจารย์เล็กมาทั้งทีอันนี้อาจารย์ เปิดเป็นช่างอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์มาตั้งแต่แฟชั่นไอแลนด์เปิด20 กว่าปีแล้ว
26 ปี
26 ปี เป็นอาจารย์แล้วก็ตัดกับพวกศิลปินพวกดาราดังๆเยอะ นุ้ยเชิญยิ้ม ไปใครนะ พี่จิ้มชวนชื่นอะไรลูกปากกิ๊กหลายคนโอ้ตัดกับปลาเล็กเยอะ
อ๋อเยอะอยู่
นี่วันนี้มาเยี่ยม มาเที่ยวร้านรู้ว่าลูกศิษย์รู้ว่าลูกน้องเปิดร้านแวะมา อยากเห็นฝีมือไม่ได้เลยตอนนี้มาทีเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้
มาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้นี่ก็จะมี ตัวนี้ ปรับฟันได้
จับฟันได้ใช่ไหมตัวนี้แรงดีไหม
ใช่ครับ ก็5,000 รอบครับพอได้อยู่กับผมสภาพนี้เพิ่งไปรับฟันมา
บอกตรง
เมื่อ
ตัวเองไม่มีอุปกรณ์ขนาดนี้เลย มีแบตเตอรี่อยู่2ตัว
<laughs> โอ้ แบตเตอรี่สองตัวก็โอเคแล้วเป็นระดับอาจารย์อ่ะ
นี่ เจอเยอะมากเลย ป๋าเล็กมาเจอลูกศิษย์
ครับ
เขาจัด
อันนี้
เดี๋ยวดูนี่ตรงนี้มีปัญหาผมนี้จะตัดยังไงผมก็ยังไม่รู้ไงตัดยังไงส่วนใหญ่
ครับผม อันนี้ เป็นผมเส้นใหญ่แล้วชี้นะครับ
ตรงนี่นะผมแข็งตรงเส้นใหญ่
ใช่ ถ้าตัดไม่ดีนี่ อันเป็นโรคซึมเศร้าเลย
จริงๆอ่ะเวลาจะตัดผมใครเนี่ย
ครับ
จะบอกว่าเอาทรงนี่ผมไม่รับปากนะ
ครับ
ผมจะตัดไปตามสภาพที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนกำลังทำงานศิลปะอีกชิ้นนึงเนี่ยพอเปิดแล้วเดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวมันจะไปนี่เอง
ใช่ ครับ
แต่ยังไงก็ต้องลงให้ได้
ต้องจบงานให้ได้ต้องปิดจ็อบให้ได้
ต้องจบงานให้ได้เพราะว่าถ้าเราตั้งโจทย์ว่าต้องเอาอย่างนี้
ครับ
ลำบากแล้วล่ะเพื่อน
ใช่
เชื่อป๋าเรียนมา
เชื่อป่า
Okay.
เดี๋ยวดูเครื่องมือก่อนไม่คุ้นชิน
<laughs> วันนี้โอกาสดีลูกค้ามารอคิวแต่เมื่อวานแล้ววันนี้เมื่อวานไม่ว่างอาจารย์เล็ก
วันนี้วอล์กมาเจอตั้งใจจะมาดูน้องเขาทำงานนะทีนี้โอเคได้โอกาสเลยเดี๋ยว
ลูก
ลองของดูก่อน
ครับ
ขอเช็คเครื่องมือก่อน
อันนั้นวอนยังไม่ได้เสียบปลั๊กอาจารย์เล็ก ปลั๊กอยู่ข้างใต้โต๊ะครับ ใต้เก้าอี้ครับ
อันนี้นะ
นี่เลย ครับผม เสียบเข้าไปเลยครับ นั่นแหละ
โอ้ซับซ้อนมากเนี่ยนะ
ใต้ใช่ใช่ใช่ตรงๆเลยป๋า
โอ้มันยอดมากเลยอ่ะ
<laughs>
ไอ้วินเทจนะฮะ
วินเทจครับ
โอเคตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องมือทำมาหากินตัวหลักเลยแหละ
ครับผมแต่นั้นปรับฟันไม่ได้
ปรับฟันไม่ได้
ครับ
โอ้ยคนมีฝีมือมันต้องปรับไม่ร่วมเลย ดูก่อนตัดก่อนดีกว่านะ
ครับผม
ถ่ายดูด้วยว่าเนี่ยสภาพแบบนี้ คิดว่าเสร็จแล้วหนักกว่าเดิมแน่
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องมั่นใจว่าอาจารย์เล็กต้อง
เอาเลยจาก โอปัตเตอร์เลียนใช้ได้เลยเนี่ย แรงดีมาก
ครับผม ตัวนี้ของ US เลยครับวอนแท้เลยครับ
โอ้โห
เสรีชัยชื่อร้านเสรีชัย ที่อนุสาวรีย์ครับ
ก็ดีดีตัวนี้ดีนะอันนี้ปัตเตอร์เลียนวอล
ไป ใช่ครับ
US แท้ใช่ไหมตัวนี้เท่าไหร่นะซื้อมา
ใช่ ตัวนี้ราคาเต็ม 4,000 กว่าบาทครับพอดีไปช่วงเขาโปรโมชั่นลด 50% เขาจะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อย
ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ สำหรับช่างใหม่ดูนะรุ่นนี้ดีมากเลยโอเคนะผมบอกยอมรับเลยว่าดีแล้วดูฟันล่างดิ
ๆครับผม วอน แต่
เรียบไม่มีร่องเลย
ละเอียดยิบ ใช่ถ้าซื้อลงทุนซื้อให้มัน
ไม่เคยเห็น
นิดนึงครับแล้วมันจะได้
มันก็มีนิดนะ เพราะแต่ดี ฟันมันละเอียดยิบเลยอ่ะ
ครับ เนี่ยอาจารย์เล็กจะวางหวี 45 องศานะครับ ตามทฤษฎีเป๊ะเลยนะ
แต่จริงๆถ้าเราต้องการความสูงขนาดไหนเราบล็อกตรงกลางไว้ก่อนเลย
ครับ
บล็อกความสูงไว้ก่อนเลย บล็อกความสูงไว้ก่อนเลยแล้วมันจะตัดง่ายนะ เนี่ย งัดหวีขึ้นมาเนี่ย เราบล็อกความสูงไว้ก่อนเลย
แล้วค่อยไปเก็บเฟด
แล้วค่อยมาเก็บเศษ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนว่าเราจะสูงประมาณนี้อันนี้ ดูไปทีละ step นะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะจบตรงไหนนะ
มันต้องหล่อดีครับ
คือสั้นระดับไหนเนี่ยดีกว่าสั้นระดับไหนดีกว่า
เอาระดับที่ไม่ชี้อ่ะ กำลัง
โอ้แต่ผมแน่นแน่นมาก
ไม่ใช่นะผมมีความรู้สึกว่า ผมตัดกับไอ้ตัวสีดำกับตัวสีขาวอะเวลาลูกค้ามาตัดวินเทจทำไมผมเก็บงานไม่ค่อยละเอียดไม่ค่อยเรียบร้อย
อ๋อนี่งานละเอียด
พอมาเจอตัวนี้มาโอ้โหจบทุกงาน ตอนนี้หลังจากที่ ขึ้นทรงแล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยปัตเตอร์เลียนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้อาจารย์เล็ก ก็จะ ทำการ
แก้ทรง พอผมนี่มา
แก้ทรง น่าจะถูกสับมาด้วยกรรไกรฟันปลาจาก
แปรงฟัน
ช่าง คราวที่แล้วนะ ที่พี่เขาตัดไว้นะ อันนี้ก็จะแก้ให้ ผมไม่ชี้ ด้วยการซอย ด้วยกรรไกร
นี่ไม่มีอะไรเลยเอาที่มันยาวๆเกินในต่อข้างล่างออก ให้ตัดเพลินลูกค้านั่งเงียบหยุดหายใจไปแล้ว ลุ้น
ร้านนี้ก็สวยทุกมุมจริงๆนะ
ฮะ
ร้านนี้ก็สวยทุกมุมจริงๆ
ใช่ร้านเขาสวยทุกมุมเลย ฟันปลา ใส่แค่ปลาย
ไม่ใช่ปลาธรรมดานะปลากระพง
นี่ไม่ใช่ปลาธรรมดานะปลากระพง
นี่ไม่ใช่ปลาธรรมดานะปลากะพง
เราไล่ระดับ มันก็จะไล่กันลงมา ถ้าไปสับอย่างเงี้ย ทำได้ แต่ผมไม่ทำ
มันก็จะเป็นขั้นเหมือนเดิม
เป็นขั้นเหมือนเดิม เวลาไม่เซ็ตไม่อะไรมันก็จะชี้ เชื่อป๋า
เชื่อป๋าเรียนมา
เนียนมา หัวเราะมั่งก็ได้นะ
โชคดีเนี่ยมันหล่อเลยเนี่ย หล่อเลย
อ่ะหัวเราะแล้วในแบบเราหัวเราะแล้วนะ อึดอัดอยู่นะ เพราะว่า นั่งเงียบเลย
ผมไม่ค่อยพูด
วันนี้ภารกิจป๋าเล็ก สำเร็จแล้วครับ ปิดจ็อบ
ป๋าเล็กถนัดซอย
ป๋าเล็กถนัดซอย อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด subscribe กระดิ่งจริงๆด้วยนะครับสวัสดีครับ